สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิป Random เช่นเคยนะคะ สำหรับ topic ในวันนี้ก็จะเป็น topic น่ารักโรแมนติกนะคะ เราจะไปดูกันว่าใครกันนะคะที่เขาแอบหลงรักเพื่อนๆสุดหัวใจนะคะ แบบแอบรักในที่นี้ก็จะเป็น ความรู้สึกที่แบบไม่ได้พูดออกมา เหมือนแอบชอบแอบรักประมาณนั้นนะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ประมาณนี้เนี่ยสามารถ <laughs> ดูคลิปนี้ได้ทุกคนเลยนะคะ ได้ทุกสถานะ เราไปดูกันว่าใครนะคะที่เขาแอบรักเพื่อนๆอยู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นค่ะ คนที่แอบรักเพื่อนๆที่มาเจอแรนดอมนี้นะคะ แบบสุดหัวใจ ใครกันนะที่แอบหลงรักเพื่อนๆนะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวว่างๆน้ำจะทำคลิปพิกการให้เล่นกันนะคะ โอ้ย The World ค่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะเป็นคนไกล 1ก็คือคนไกลนะคะ 2ก็คือชาวต่างชาติ และ 3ก็คือคนที่เจอกันผ่านสื่อโซเชียลได้นะคะ โซเชียลเน็ตเวิร์กนำพามาอาจจะเป็น สื่อออนไลน์ต่างๆ ทำให้ได้มาเจอกันนะคะ คนที่เขาเดินหันหลัง จากเพื่อนๆไปนะคะ หรือเพื่อนๆเป็นฝ่ายที่เดินหันหลังจากเขาไปก็ได้นะคะ 2เหรียญ คนคนนี้อยากวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะ ว้าว เขาแอบรักเพื่อนๆมากเลยนะคะ น้ำรู้สึกพลังงานของเขาเนี่ย เขามองว่าเพื่อนๆนะคะ เป็น The Empress เป็นคนที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในสายตาเขา น้ำมองว่าเพื่อนๆคือคนที่อยู่ในใจของเขา คือคนที่เขาแอบรักนะคะ และ Empress คือที่สุด ก็คือสุดสุดดวงใจ <laughs> อยากกลับมาพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Energy ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมี ธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร เมษสิงห์ธนูกับมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็อาจจะเจอกันผ่านสื่อโซเชียล หรือเขาเป็นคนไกลนะคะ 3ก็คือเขาเป็นชาวต่างชาติ นี่แหละคือคนที่กำลังแอบหลงรักเพื่อนๆสุดหัวใจนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันว่า ความรู้สึกที่เขาแอบหลงรักเพื่อนๆเป็นแบบไหนเนาะ ความรู้สึกที่เขาหลงรักเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไง เขาแอบรักเพื่อนๆแบบไหน เดี๋ยวไปดูซิ 6ถ้วยนะคะ เขามีความผูกพันมันเหมือนกับ คนคนนี้อยากดูแลเพื่อนๆเลยนะคะ เขารู้สึกคิดถึง อาจจะเป็นคนเก่าๆในความทรงจำก็ได้ คนคุยเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือถ้าไม่เคยมีสถานะกันเนี่ย เขากับเพื่อนๆก็อาจจะมีวัยที่แตกต่างกัน เขารู้สึกว่าเขาอยากหวนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะคิดถึงเหลือเกิน เขาคิดถึงเพื่อนๆมาก อยากกลับมาพูดคุยด้วยนะคะ สามเหรียญ The Sun เพื่อนๆคือความสุขของเขานะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆทีไรแล้วเขาก็มีความสุข มันอบอุ่นหัวใจอะค่ะ โอ้ และยังคงเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงเพื่อนๆเป็นคนที่มีอิทธิพลกับใจของเขานะคะ มีอิทธิพลกับใจของเขา เขามีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่ได้คิดถึง ที่ได้มองเห็นเพื่อนๆ นี่ไง พูดถึงการมองเห็นเขาก็มาส่องเลยนะคะ คนคนนี้น่าจะตามส่อง ตามดูชีวิตเพื่อนๆอยู่นะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆทำอะไร เขาสนใจทุกอย่างในชีวิตเพื่อนๆเลยนะคะ มาตามดูตามส่อง และการที่เขามองมาเนี่ย เขาก็มีความสุขที่ได้มาส่อง อ๋อ อาจจะมีปัญหา กัน ในอดีตก็ได้นะคะ ทำให้แบบ 1ห่างหายกันไป 2ก็คือเหมือนมีอุปสรรคในความสัมพันธ์เยอะอะค่ะ โอ้ และเขาเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ เจ็บปวดเหลือเกินที่ทำได้แค่เหมือนกับ ทำได้แค่คิดถึง อยากกลับเข้ามาใหม่ แต่เขาก็กลัวค่ะ กลัวการถูกปฏิเสธจากเพื่อนๆ หากเขาขอเหมือนกับเข้ามายื่นถ้วยใบนี้ให้เพื่อนๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเมินเขาไหม จะปฏิเสธเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขากลัวนะคะ แต่ยังไงก็ยังอยากที่จะเอาชนะใจอยู่ดีนะคะ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ อยากได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันจะยากแค่ไหนนะคะ เขาก็จะแบบ เหมือนเขามีความหวังอะค่ะ เพราะยังไงเพื่อนๆก็คือคนที่มีอิทธิพลกับใจของเขา เขาแอบหลงรักเพื่อนๆสุดหัวใจนะคะ ทุกครั้งที่คิดถึงเนี่ยมันก็มีความสุข ชัดเจนจริงจังนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกของเขาจะดูเย็นชาดูนิ่ง ดูเหมือนกับ ไม่ได้คิดอะไร แต่ความเป็นจริงอะค่ะ ภายในใจเนี่ย ภายใต้ความนิ่งของเขา เขามีความสุขมากนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้ส่องเพื่อนๆ ได้เห็น อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งเนาะ ใต้สำรับสิ เขาแอบหลงรักเพื่อนๆสุดหัวใจนะคะ ตามไพ่เลย เนี่ย คนคนนี้แอบหลงรักเพื่อนๆสุดหัวใจ แอบคิดถึง แอบส่อง แอบมองนะคะ แค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วอะถึงแม้ว่าเขาจะดูไม่ทำอะไร ดูนิ่ง ดูเย็นชานะคะ แต่นั่นคือแค่ภายนอกของเขา อาจจะเป็นลุคของเขาอะค่ะที่เป็นแบบนั้น แต่ภายในใจอะค่ะ ความรู้สึกที่เขามีเนี่ย คือเขาแอบหลงรักเพื่อนๆนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำขอไปดู Oracle ให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู guideline ในความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ขอดูหน่อยค่ะ Trust นะคะขึ้นมา Relax your ex เคลียร์พลังงาน toxic ออกไปนะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบค่ะ Soulmate นะคะขึ้นมา ใต้สำรับ passion อีกแล้ว เมื่อวานใต้สำรับก็ passion นะคะ แรงดึงดูด หรืออาจจะเป็นพลังงานเดียวกัน <laughs> แต่ว่าในที่เนี้ยค่ะ ไพ่ต้องการออกมาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่า มีเกณฑ์ว่าที่เพื่อนๆกับเขามีแรงดึงดูดถึงกัน คิดถึงกัน มี passion ต่อกันเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเพื่อนๆกับเขาเป็นคู่กันก็ได้นะคะ ไพ่ soulmate ขอให้เคลียร์พลังงานของคนเก่าๆ พลังงานที่มัน toxic ออกไปนะคะ ยิ่งเพื่อนๆเคลียร์พลังงานตรงนี้ได้ไวเท่าไหร่อะค่ะ แรงดึงดูดอะจะดึงดูดเขาคนนี้เข้ามาไวเท่านั้น ขอให้เชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เปิดใจ เชื่อมั่น แล้วก็ไว้วางใจ เพื่อนๆคือคนที่ถูกรักนะคะ คือคนที่ถูกรักจากเขา เขามี passion มีแรงดึงดูดต่อเพื่อนๆเสมอเลยนะคะ โอเค ทีนี้เนาะ เดี๋ยวน้ำขอไปดูไพ่ข้อความให้นะคะ วันนี้ใช้สำรับนี้เหมือนเดิม น้ำชอบนะคะ เดี๋ยวรอไพ่ข้อความนิดนึงน้ำสั่งไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะคะ ตอนนี้เขาโฟกัสที่การงานนะคะ เพราะเขาคิดถึงเรื่องอนาคต ถ้าเห็นเขาแบบบ้างานสนใจแต่งานน่ะ คือสิ่งที่เขาโฟกัสก็คืออนาคตนะคะ น้ำมองว่าเวลาเขาจริงจังกับใครค่ะ เขาคิดถึงอนาคตเป็นหลักคนคนนี้ เขาออกมา2ใบเลย I dream of you นะคะ เขาบอกว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆด้วย โอ้ย และเขารักเพื่อนๆโดยไร้เงื่อนไขนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ ไม่ได้คาดหวังอะไร นี่แหละค่ะ การแอบรักที่เหมือนกับ เป็นรักจริงๆอะค่ะ รักที่ไม่คาดหวัง รักแล้วมีความสุข ถึงแม้ว่าจะได้คบหรือไม่ได้คบกันนะคะ แต่แค่คิดถึงเนี่ยเขาก็มีความสุข เขาอยากรู้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขา เขาจริงจังกับเพื่อนๆมากนะคะ เขาขอโทษนะคะ ที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ อาจจะติดงาน บางเวลาปากของเขาก็ไม่ค่อยตรงกับใจนะคะ อาจจะเป็นคนปากแข็ง King of Swords เนี่ยก็คืออาจจะดูนิ่งๆ ปากแข็ง ไม่ค่อยชอบพูดความรู้สึกในใจมากนัก เน้นการกระทำนะคะ อาจจะดูโผงผางนิดนึง เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้เพื่อนๆเนี่ย มันคือความโรแมนติกที่สุดแล้วนะคะ ความรักที่ไร้เงื่อนไข แล้วก็อยากเจอเพื่อนๆนะคะ เขาอยากเจอเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย